ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในวันนี้ คือเราจะมาเสกม็อบต่างๆนะ คือผมไปเจอมาซึ่งมันไม่เข้าพวกกับ monster สิ่งมีชีวิตธรรมดาเลย โอเค เดี๋ยวผมเสกมาก่อน โอเค ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วนะ ซึ่งผมก็ได้ไข่ประมาณนี้เนี่ยนี่ อันนี้ยา night vision ไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าเอาไปกินเล่นเฉยๆ ไม่ใช่หรอกตอนกลางคืนมันจะได้แบบสว่างไสวพอดีว่าขี้เกียจแปะท็อตนะ โอเค อันนี้ ผมจะไม่อ่านชื่อแล้วกันนะ ผมอ่านเอาเองแล้วกันนะเอ้ยไม่ใช่ ทุกคนไปอ่านเอาเองแล้วกันนะ <laughs> โอเค ตัวอะไรเนี่ย โอ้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 โหวิ่ง เอ้ย บินได้ด้วย อู้โอ้มันเป็นตัวอะไรอ่ะ ตัวไหมเนี่ย เอ้ย open สิ่งมีชีวิตเก็บของได้ เฮ้ย genius มากนะ <laughs> Genius มาก โอเค อันนี้คือตัวอะไร โอ้ตัวเล็กมากเอออือหืออันนี้ก็คือ golem ที่ น่าจะเป็น golem เออ golem วิปริตต่อไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวนั้นเลยนะไอตัวนั้นคือป่าวิปริต เอ้ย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 เฮ้ย น้องทำลายแก่ได้ โอเค ที่เก็บของเราอยู่ไหนอันนี้นี่นี่ <laughs> โอเค ต่อมา อันนี้ เป็น creeper ที่เหมือน Smurf Cat เลย แต่นี้เป็น creeper เสก iron golem มาดิ ไม่สนใจด้วย วิปริต creeper อ๋ออีตัวนี้เสกไปแล้วนี่หว่าโอเค spawn butterfly อู้ butterfly นี่เสกหลายๆตัว โอ้โห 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 butterfly หลายๆตัว โอเค ต่อมาชุดที่สองเลยดีกว่า ชุดที่สอง ชุดที่สองในวันนี้ นี่ก็คือ ชุดที่สองในวันนี้ ก็คือไอ้เจ้าพวกนี้ฮะ อ่ะ โอเค ชุดที่สอง โอ้ ผม สงสัยผมหยิบมา นี่คือตัวอะไร ก็จะเป็นเก็บที่เก็บของเหมือนเดิมโอ้ my god อันนี้ โอ้ เป็นเบลสที่แบบว่า อยู่ในป่าเลยจำชื่อไม่ได้เลยเดี๋ยว โอ้ คล้ายๆกับอีกตัวนั้นแต่ที่เปลี่ยนไปคือ มันกลายเป็นสีแดงโอเคต่อมา โอ้ โอ้ มีอะไรลอยอยู่ข้างหลังด้วยโอ้ มีแท่งสองแท่งข้างหลัง ต่อมา วิปริต เดี๋ยว คือ โอ้ ไอตัวนี้มันอยู่นานไม่ได้ ไอตัวนี้มันอยู่บนโลกนานแล้วมันอยู่นี่มันอยู่บนโลกนานไม่ได้ ถ้ามันอยู่บนโลกนานแล้วมันจะกลายเป็น ซอมบี้พิกแมนเลย โอ้โห อันนี้เบลส เกมมันบั๊กปะเนี่ย เกมบั๊กด้วย ประมาณนี้ ตายกลางอากาศดิ เอาไปสิ ฟิว ฟิว แอะ ตายกลางอากาศ ประมาณนี้ อันนี้เหมือนเดิมโอ้ ปากขยับได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคชุดต่อไป เลยแล้วกัน ฮะ โอเค อันนี้คืออะไร อ๋อ <laughs> นึกว่าหยิบมาผิดนึกว่าตัวเดียวกันขอโทษ ต่อมานี้ Soul Sand Pig นะ Soul Sand Pig วิญญาณทรายหมูมันจะเป็นไง โอ้ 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 ตายเลย เกิดแล้วเสกหลายหลายตัวล่ะ อือหืออือหืออือหือ โอ๊ย รอดไหมรอดไหมรอดไหม จะตายไหม โอ้ สู้ชีวิตมาก โอ้โห โอ้โหโอ้โห เฮ้ยตายเลยอ่ะโอ้ อืม อืม โอเค ส่วนพวกนี้ก็กลายเป็น ซอมบี้ pigman กันไปหมดแล้ว ถือดาบทอง ถือดาบทอง enchant โอเค นี่ก็คือ Soul Sand Pig มี อันนี้ด้วย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมอยากรู้แฮะ ว่ามันจะกลัว อันนี้ไหม มึงเสกมันดูหน่อยสิ มันจะกลัวไอ้เจ้าหอกลิ้นหรือเปล่า กลัวไหม ไม่กลัวแฮะหรือว่ามันอยู่ในโลกธรรมดา มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ในโลกธรรมดาก็ได้ฮะต่อไป โอ้เป็นบอส มันคือบอส เฮ้ย หลายตัวเลย เป็นบอสหลายตัว บอส โคตรหลายตัว เหนียวไปที่อื่นหน่อย โอ้โห ไอตัวนี้เป็นบอสด้วยฮะอันนี้ วิปริตพริก โอ้ก็จะเป็นหมูแบบว่า เห็ดกระโดดได้ด้วยโอเค ไอตัวเนี้ย เว้ยเว้ยเว้ย จะลงไปหาไอ้นั่นดูดิ โอ้โห สู้กันแบบดูเดือดโอ้ โอ้ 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 โอ้ก็ยังตายดี ไม่เป็นไรโอเค Custom Pig ก็จะเป็นแบบ เอ๊ะ ไม่รู้ว่า อ่านถูกป่ะนะโซแซนเบลด โอ้โซแซนเบลด มีโคมไฟอยู่บนหัว โคมไฟวิญญาณโอ้ก็ โอเคต่อมา กเลม ซี วิปลิต ว่าเลิกอ่านเถอะ คุณโอเคไหมฮะ ดูซอมบี้ ซอมบี้ล่องหนโคตรหลอนเลย ไปกินยาล่องหนมาเนี่ยดูดิเหลือแต่หัว หัวก็ดูไม่รู้เรื่อง โอ้ ไม่ใช่ตัวเดียวกับเมื่อกี้มาเนี่ย โอเคเหลืออีกสองตัวแฮะเหลืออีกสองตัวเขียวเขียวเขียว โอ้ กระเป๋าเต็ม โยนทิ้งไปก่อนโอเค และแล้ว อันนี้ก็คือชุดสุดท้าย โอเค หู ตัวโคตรใหญ่ ถ้าผมลองเสก นี้มาดู ลองเสก วิลเลจเจอร์มาดู มันจะทำอะไรไหม อ้าว เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม iron golem สู้ iron golem เฮ้ย iron golem ทำลายชาวบ้าน <laughs> โอเคสุดท้ายแล้ว Custom Creeper ก็จะเป็น creeper แบบว่า ไหนเราลองจุดดูสิ เราลองจุดดู มันจะแรงไหม โอ้โห หลุมเบ้อเร่อเลย หลุมเบ้อเร่อเลยอ่ะโอ้โห โหจัดไปเลยสองตัวเต็มๆ โอ้โห อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ตัว หลุมโคตรใหญ่ นี่ขนาดสองตัวนะเนี่ย โอ้โห ขนาดสองตัวเนี่ย โอเค ก็ โอเค ดู creeper ธรรมดานะ creeper ธรรมดา หลุมแค่เนี้ย แต่ดูไอ้เจ้าตัวนี้ดิ ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นไงฮะ ดูดิ โอ้โห หลุมโคตรใหญ่ โอเค มีเสียงประหลาดประหลาดก่อนจบคลิปด้วยฮะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย